สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ซันอยู่ที่ซีคอนสแควร์นะครับ ด้านหน้าของเรานี้คือป้ายรถเมล์ติดแอร์นะ หน้าห้างซีคอนนะครับ ที่เขาบอกว่ามันจะมีแบบว่าเอ่อติดแอร์ ที่แรกอ่ะ อ๋อ นี่ เดี๋ยวให้ดู ก็ เขาจะเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่แปดโมงถึงห้าทุ่มนะครับ อ๋อ เฮ้ยไม่ใช่ใช่แปดโมงเช้าถึงห้าทุ่มนะครับ ด้านนี้ก็จะมีน้ำ อ๋อ นี่น้ำมันจะอยู่ด้านข้างนะ น้ำไม่ไม่ได้อยู่ด้านในห้องแอร์นะครับ มีแบบว่าแก้วน้ำ มีแก้วน้ำ มีตู้น้ำเย็นนะครับ สามารถที่จะมาดื่มน้ำที่ด้านข้างของตู้ เอ่อ ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็นี่ อ๋อ นี่ให้ดูด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ ซีคอน Bus Station นะครับ ก็จะมีแบบ มีแอร์ด้านใน อาจจะลอง พาเดินดู อยู่ด้านหน้าห้างเลยนะ ที่เขาพามาดูกันตอนนั้นน่ะเดี๋ยวเราลองลองเดินเข้าไปด้านในซิว่ามันเป็นยังไงบ้าง มันจะเย็นหรือเปล่า อุ้ย อ๋อ เลื่อนมือ เลื่อนเอง อ๋อ ฟรี Wi-Fi นี่ อ่ะเดี๋ยวไปดูตรงนู้นไปดูตรงนู้น อ๋อ เย็น เย็นอยู่นะ เนี่ยเขาเปิดแอร์ตรงนี้ มีมีแอร์ตรงนี้ อ๋อเขาก็เปิดแอร์ไว้ตลอดเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีป้ายรถนะครับ มันมีโฆษณาแอร์ด้วย <laughs> อ๋อ มีด้านใน เป็นแบบนี้เนี่ยโอ้มันง่ายนะ คือเราสามารถที่จะนั่งตรงนี้ได้เลยเนาะ เนี่ย มันจะเป็นที่นั่งแบบยาวไป แล้วก็เวลาเรานั่งเราก็สามารถที่จะเอ่อ รอรถแล้วก็ เห็นรถชัดอยู่นะ เพราะว่ามันเป็นกระจก ที่แรกเราก็เออสงสัยอยู่ว่า เวลาที่เรามานั่งด้านในแล้วมันจะเป็นยังไงบ้าง มันจะอากาศ มันจะแบบเห็นรถชัดเจนหรือเปล่า สรุปเห็นรถชัด เพราะว่าเนี่ยเป็นกระจกหมดเลย แล้วก็ด้านหน้าเราก็จะเห็นว่าแบบมีรถสายอะไรวิ่งผ่านบ้างนะครับ เนี่ยด้านนี้ก็จะเห็นเห็นนะ ก็มีแบบทีวีไว้ดูตลอด นอกจากนั้นตรงนี้ก็จะเป็นที่ชาร์จแบตนะฮะ ที่ชาร์จแบตก็จะมีแบบ ยู เอส บี Type A สาม นะครับ แล้วก็มี ยู เอส บี Type C อีก สาม นะครับ นี่เลย ชาร์จแบตได้ด้วยนะ สบายๆ โอโอเคอยู่ เย็นด้วย <laughs> มานั่งมานั่งเล่น คือมานั่งเล่นมือถือในนี้ก็ได้นะเนี่ย <laughs> ใครบ้านใครบ้านอยู่ใกล้แล้วก็อากาศร้อนๆช่วงนี้นะมานั่งเล่นตรงนี้ได้เลย เปิดตั้งแต่เช้าจนถึงแบบดึกๆเลยเนาะ กลางคืนก็มีไฟส่องสว่างมีบุ Wi-Fi ให้เล่นด้วยนะครับ อ่า ประมาณนี้เนาะนี่เห็นนะ อ๋อ นี่ Wi-Fi อยู่ด้านบน ไฟนะมีส่องส่องสว่างดีอยู่ อ๋อเขาเขามีแบบหลายจุดนะ ที่เป็นช่อง ยู เอส บี เนี่ยมันจะมีแบบจุดนี้จุดข้างล่างเนี่ย มีหลายจุดอยู่ ทุกคนอันนี้คือแบบ มันจะเป็นเอ่ ป้ายรถเมล์ติดแอร์นะครับพลังงานแสงอาทิตย์แห่งแรกในประเทศไทยนะด้านบนนะพลังงานแสงอาทิตย์ก็คือดูดด้านบนอยู่แล้วก็เขาก็จะมีแอร์ข้างในให้มีจอเอ่อบอกข้อมูลต่างๆมีโฆษณามีอะไรให้ดูนะแล้วก็มีปลั๊กที่เป็น ยู เอส บี ให้เราชาร์จเนี่ยสี่จุดนะครับแต่ละจุดเนี่ยอย่างตรงนี้ก็หนึ่งจุดสองจุดสามจุดสี่จุดแล้วแต่ละจุดเนี่ยก็จะมีอยู่ ยู เอส บี Type A สาม ยู เอส บี Type C สามนะครับก็มีอยู่สี่จุดแล้วเราให้ดูอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศด้านนอกนะครับ เนี่ยเห็นไหม ก็คือไม่ใช่เป็นประตูอัตโนมัตินะเป็นประตูอัตโนมือ แต่ว่ามีประตูหนึ่ง สอง สามมีประตูสี่ช่องนะครับให้เราเข้ามาใช้บริการได้แล้วก็แอร์ด้านในก็เย็นสบายดีนะอยู่ด้านหน้าบริเวณนี้เลยอ๋ออันนี้แอลกอฮอล์นะฮะ นี่เลย ประมาณนี้นะครับ คือวิสัยทัศน์ในการมองเห็นก็โอเคชัดเจนเพราะว่า มันเป็นที่แรกเราคิดว่าแบบมันจะมองเห็นยากนะจริงๆอ่ะคือมองเห็นง่ายเพราะว่าด้านในมันเป็นกระจกหมดเลยครับเนี่ยกระจกรอบด้านแล้วเวลาที่รถมาเนี่ยก็จะเห็นแบบว่ารถสายอะไรมารถเมล์รถเอ่อสองแถวอะไรเงี้ยนะ ก็จะมีมาตลอดนะครับแล้วก็ ช่วงนี้คนมาใช้บริการเยอะอยู่เพราะว่ามันเย็นนี่มากินน้ำตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่เลยนะครับก็ให้ดูแบบบรรยากาศแบบเล็กๆน้อยๆนะว่าตรงนี้คือเป็นบริเวณของ ป้ายรถเมล์ติดแอร์พลังงานแสงอาทิตย์ด้านบนนะครับเห็นเห็นเห็นแผ่นไหม โซลาร์เซลล์อยู่ด้านบนนะครับ นี่เลยเดี๋ยวพาดูด้านหลังนี่โซลาร์เซลล์เขาอยู่ด้านบนนู้น เดี๋ยวเราก็จะทำเหมือนกัน <laughs> เราจะให้ที่บ้านติดแอร์แล้วก็ติดแผ่นโซลาร์เซลล์เหมือนกันนะฮะ นี่เลยนะครับ ที่ทุกคนแบบว่าอยากเห็นนะมันก็จะมีบรรยากาศประมาณนี้แหละ อยู่ด้านหน้าอันนี้โรบินสันนะครับแล้วก็อยู่ซีคอนสแควร์ ถ้าใครจะมาก็ลองแวะมา <laughs> แวะมานั่งเล่นได้นะคือเข้ามานั่งนั่งนั่งเล่นแล้วก็ชาร์จแบตเล่นมือถือได้นะเพราะว่ามันมี Wi-Fi ฟรีด้วย มีที่ชาร์จแบตด้วย ไป ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวซันจะไปในห้าง ซีคอนแล้วนะบ๊ายบาย